องค์การอนามัยโลกเปิดเผยว่าพบการระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในอย่างน้อย 85 ประเทศและเขตปกครองทั่วโลกและยังพบว่าเป็นสายพันธุ์ที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประชากรที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 หลายประเทศจึงตัดสินใจยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ให้เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งรวมถึงการกลับมาบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง เพื่อรับมือการระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้า โดยทางการออสเตรเลียประกาศบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่ 4 เมืองใหญ่ ได้แก่นครซิดนีย์ นครเมลเบิร์น นครบริสเบน และนครดาร์วิน ส่งผลให้ประชากรราว 10 ล้านคนต้องอยู่แต่ในที่พักอาศัยและห้ามรวมกลุ่มกัน ด้านกรุงมอสโกและอีกหลายเมืองใหญ่ของรัสเซีย ยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดให้เข้มงวดมากขึ้น หลังยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลจากการระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้า นอกจากนี้หลายฝ่ายยังกังวลว่าการที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นหนึ่งในเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2020 จะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในรัสเซียเลวร้ายลงไปอีก ขณะเดียวกันหลายประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนโควิด -19 มากเป็นอันดับต้นๆของโลก เช่นอิสราเอล อังกฤษ สหรัฐ รวมถึงหลายประเทศในสหภาพยุโรป พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์หลักที่ระบาดภายในประเทศ ส่วนที่อินโดนีเซียกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ระบบสาธารณสุขใกล้เข้าสู่ภาวะล่มสลาย หลังยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ย 18,800 คนต่อวัน จากการที่เชื้อสายพันธุ์เดลต้าระบาดอย่างหนักในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่สีแดง เช่นกรุงจาการ์ตา จังหวัดชวาตะวันออก และจังหวัดชวาตะวันตก นอกจากนี้การที่ทางการอินเดียประกาศว่าพบการระบาดของเชื้อโควิด -19 ชนิดกลายพันธุ์ตัวใหม่ ที่ชื่อว่าเดลต้าพลัสซึ่งแพร่กระจายได้ง่ายและรุนแรงกว่าเชื้อสายพันธุ์เดลต้าดั้งเดิม ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ชนิดกลายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในหลายประเทศ ต่างเชื่อมั่นว่าการเร่งกระบวนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้ประชาชนครบทั้ง 2 โดส เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ รวมถึงการที่ประชาชนยังคงปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาด แม้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว จะช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้าและเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์อื่นได้ธนิก ธนกรไพศาล รายงาน